ภาพเดิม ฮู้แค่นี้ก็หมดปัญหาปูนปูน
กัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาแล้ว ปูปูมาแล้ว
มาแล้ว กัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาถึงแล้วปูนปูน
ปูปู่จ๊ะการแสดงใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วแต่เวทียังเละตุ้มเป๊ะอยู่เลยอะ
กัปตันทีมดับเพลิงปูปูเคลียร์ด่วนจีเด็กๆจ๋าฉันขอแรงทุกคนด้วยนะปูนปูน
ได้เลย
ได้ เลยปูปู
เออเราจะมัดเชือกกับเสาเพื่ออะไรเหรอ
เชื่อฟังปูปูไม่พลาดแน่นอนฉันมัดเสร็จแล้ว
แขวนเชือกเข้ากับตะขอบันได จับปลายเชือกให้แน่นๆนะทุกคนออกแรงดึงได้เลยปูนปูน
อืมแรงของฉันมีอยู่น้อยนิดแล้วจะยกเสาต้นใหญ่ขนาดนี้ได้เหรอ
ถึงแรงของนายจะมีน้อยนิดแต่ถ้าเราประสานพลังกันหลายๆคนต้องทำได้อย่างแน่นอนปูนปูน
ดูโน่นสิเสาตั้งขึ้นมาได้จริงๆด้วย
ทีนี้เราก็มาดึงต้นอื่นกันเถอะ
อืม
ปูปูนี่เป็นพลังของคนในทีม
ว้าวเด็กๆเก่งกันทุกคนเลย ตอนนี้เหลือแค่พระอาทิตย์ดวงเดียวก็จะสมบูรณ์แล้ว
ปูปูฉันเอาพระอาทิตย์มาส่งจ้า
ปูนปูน
เจ๋งแป้งเลยเราจะได้ซ้อมละครกันต่อแล้ว
เย้
อันตรายทุกคนถอยด่วน ปูปูจะให้เสาล้มไม่ได้เชียวนะพวกเด็กๆต้องการเวทีนี้นะ
อืม
ทำทำไงดีเป็นเพราะฉันแท้ๆเลย
พี่ชายฉันไม่อยากให้เสาล้มเลย
น่ากลัวชะมัด
ปูปู รีบหาทางแก้หน่อยช่วยพวกเราด้วยนะ
ดูท่าเด็กๆจะหวงแหนเวทีมากไม่ต้องห่วงดูฉันนะ ตอนนี้ต้องฟื้นฟูสู่สภาพเดิม แค่นี้ก็หมดปัญหาปูนปูน
น่ารักที่สุด
วิเศษไปเลยเวทีแข็งแรงแล้ว
กัปตันทีมดับเพลิงปูปูกอบกู้วิกฤตแล้วปูนปูน
โอ้โชคดีมีปูปูกอบกู้เวทีคืนมา
น่าสิน่าสิปูปูเท่มากเลย
ตอนนี้เวทีสวยงามดังเดิมแล้วทุกคนซ้อมละครต่อไปได้ปูนปูน
ขอบคุณนะ